ทำไมโอ้แล้ววันนี้มาคนเดียวเลยแต่ถึงบ่ายตีสี่ทำไม
อ๋อกระซิบกระซาบกัน
เอาอะไรจะเอาอะไร
มีเป๊ปซี่ไหมจ๊ะ เป๊ปซี่ก็มีฮะ
มี
เอาเป๊ปซี่ร้อนที่นึงเนี่ย
ที่หาย
ซี่จริงเป๊ปซี่จริงอันนี้หนูสั่งเลยหัวหน้าแป๊บนึงนะ เอาเป๊ปซี่สองแก้ว
ของแก้ว
หนูเอาเรื่องจริงนะเนี่ย เอามาส่งด้วย
โอ้โหขนม
อันนี้ม้า
เออ
ใส่หัวม้าเป็นม้าปุ๊บเลยอ่ะลองดูเลย
เป็นไปไม่ได้หรอก
เฮ้ย
รองเท้าอีก
ยาตัวเท่านี้
หด
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว มึงคุยอะไรกัน เฮ้ย เป็นม้าได้ไงอ่ะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย
บ้าปะเนี่ย
มันหลุด
เออ
หลุด อะไรอ่ะ
มันเป็นม้ามันเป็นม้าเลย
เป็นม้าเนี่ย
อืม ขนาดเป็นม้ายังไม่มีอะไรตุงขึ้นมาเลย
อะไรวะเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
หมายถึงน่องโป่งอะไรโป่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันหมายความว่าไงเสด็จพี่
อ้าว ก็ตอนนี้เจ้าเป็นม้าไปแล้ว
เออใช่มันเป็นม้า
โอ้โหขนมไม่ตายเลย
ตกใจสิรัญญา เธอตกใจสิ <laughs> อันนี้ม้า
เออ
ใส่หัวม้าเป็นม้าปุ๊บเลย
จริง
เป็นทุกคน
จริงอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงเรื่อง
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอาไม่เชื่อลองดูเลย
เป็นไปไม่ได้หรอก
เฮ้ย
เห็นป่ะ
เฮ้ย มีครูนี่ของมีครู
ใส่หัวม้าเป็นม้าเลย
จริงว่ะ โอ้โห
เนี่ย ของจริงเลยอ่ะ
ของจริงเว้ย
รองเท้าอีกอ่ะ รองเท้า
ไม่ดูเลย
แม่เฮือส่งมึงไม่ซิกอ่ะ
เป็นสิ
รองเท้าเอออันนี้ล็อกไว้ อันนี้ล็อกไว้
อรัญญา
ไม่ต้องเลยเพคะ
เจ้าหายแล้ว
ที่หม่อมฉันเป็นแบบนี้ก็เพราะเจ้าพี่และอย่างนี้ก็ไม่สนใจหม่อมฉันอีก
เจ้าคืนแล้ว อรัญญาเจ้าจะฟังพี่พี่มีเหตุผลนะอรัญญา
เหตุผลอะไรเพคะมันฟังไม่ขึ้นหรอกเพคะ
เจ้าไม่ต้องขอโทษพี่ไม่ต้องคุกเข่าเจ้ายืนเถอะอรัญญาเจ้ายืน
นี่
เขายืนแล้วฝ่าบาท
ยืนแล้ว
มา อรัญญา
ว่าหม่อมฉันได้ไหมคะจำไว้เลย
เออ
สามเดือนอด
อรัญญาบอกใครอะ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาฝากบอกมา
อรัญญาบอกใคร ใครฝาก
ที่บ้านพี่นั่นแหละไม่ใช่กับคนนี้
ที่บ้านอะไรที่บ้านเขาหลับไปแล้ว
ยังไม่รับไลฟ์สดอยู่
มันไม่รู้ดีเป็นเป็นอะไรวะ
เป็นกล้องวงจรปิดให้เขาอยู่
รู้ดีเดี๋ยวเลือดออกที่ข้างเนี่ย
ไปซะ ทำไม
ฝากดูหน้าปกด้วยนะ
ทำไมโอ้แล้ววันนี้มาคนเดียวเลยแต่ถึงบาทตีสี่ทำไม
อ๋อกับซิกกับซากคนไปสมตัวนี่นะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาด้วยกันวันนี้มาคนเดียว นี่จะพาไปเล่นสงกรานต์กลางคืน ฉีดน้ำเลย ไปเปล่า
อะไรผมคนดี
ไปก่อนนะไปก่อนนะ มึงคนดีซะแล้ว
นี่ ตรงแกนน่ะเขาไม่ได้เล่นถึงดึกนะ ไม่ต้องแวะนักหนาหรอก อุ้ยทำพูดไปเด็ก อย่ามาเล่นตุ๊ด
มึงนี่จะไม่คิดจะถูกกับใครก็เลยนะ
แต่งงานได้ละ
รออะไร
รอแต่งงานได้ละ
แต่งทำไมอ่ะ แต่งทำไมก่อน
แต่งทำไมก่อนอะไรก็ฉันเป็นเนื้อคู่เธอ
มันเนื้อคู่อะไรไปไปไป
เออ อย่ามา
หลอกใช้เฉยๆน่ะไปเลย
ไม่แน่ อย่ามาพูดเขียนสัญญาไว้น่ะ
สัญญาอะไรล่ะ
เขียนไว้แล้วก็ต้องทำให้ได้
มาดูดิ
แม่ค้า น้ำบ๊วยมีไหมครับ ไอ้จริงๆน้ำบ๊วยมีไหม ไอ้แล้วแดงโซดาเหลือไหมฮะ
อืม
โอเคดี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 
ของมึงก็ไม่ อันนี้สั่งเขาเลย
ค่ะ
ไม่เก็บขายพวกนี้
เอา
เอาอะไรจะเอาอะไร
มีเป๊ปซี่ไหมจ๊ะ
มี
เป๊ปซี่ก็มีฮะ
มี
เอาเป๊ปซี่ร้อนที่นึงเนี่ย
ที่พาย มึงไปกินที่ไหนมาเป๊ปซี่ร้อนเนี่ย
เอาเป๊ปซี่จริงๆเป๊ปซี่จริงๆอันนี้หนูสั่งเลยหัวหน้าแป๊บนึงนะ เอาเป๊ปซี่สองแก้ว
ของแก้ว
หนูเอาเรื่องจริงนะเนี่ย เอามาส่งด้วย แค่นั้นแหละหนูพูดจริงหนูพูดจริง
มึงลิเกที่ไหนนึกจะสั่งของกินแล้วก็สั่ง เออ
เอาน้ำแดงโซนเอาน้ำแดง
เอาโซดาเปล่า
ไม่ใส่โซดาเอาน้ำแดงไม่ใส่โซดาเอาเอาโซดาเลยก็ได้เอาน้ำแข็งเอาก้อนเย็นๆนะ
เอาน้ำแดง น้ำแข็ง
ไม่เย็นไม่เย็นไม่เอา
หมายแม่ค้าต้องวัดอุณหภูมิทุกก้อนเลยมึง เอาจริงปะเนี่ยอ่าจริงอ่ะจริงเป๊ปซี่สองน้ำแดงโซดาหนึ่ง
เอามา เร็วแต่ง
น้ำบ๊วยหนึ่ง มึงกินอะไร ไม่สั่ง
กู กูลองกินของพวกมึง
โอ้โหจ๋า
ตลกหรือตะกะอ่ะ
เอาไว้ที่นั่นก่อนเดี๋ยวผมลงไปกิน
ทำไม
แต่ไอ้บาสแย่ง
เอานู่นเขาทำแล้วเขาทำแล้ว
ทำแล้ว
เดี๋ยวก่อนแล้วสั่งกันแล้วหนาวเลยเก็บตังค์ที่ใครเนี่ย
อ้าวจะเก็บตังค์ที่ใครล่ะ
มึงเลี้ยงเหรอ
กูไม่ได้เลยเนี่ย
แต่ได้เยอะสุดก็เลี้ยงเลย
ยุ่งทั้งคืนเลยวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยรางวงรางวัลก็ไม่ได้
เออไม่ได้รับเลย
นี่มึงเก็บถั่วทำต้นตีนอะไรน่ะน่ะ
เอาเป็น อ่าแม่ค้า
หาย เดี๋ยวพวกเห็นนี่เดี๋ยวมันดู
แม่ค้า ที่สั่งไปทั้งหมดเมื่อกี้ยกเลิกทั้งหมดเลยไป
ไม่ทันแล้วเขาทำ
เอาเอาเอาเขาชงแล้วเอาเอาจริงครับ
ไม่มีใครอยากจ่ายเลยดูนะ
เอาจริงเอาจริง เอาจริงเอามาก่อนแล้วเดี๋ยวเก็บตังค์ค่อยว่ากัน
ก็คือ
เอามาก่อน
ก็คือใครจะกินนะก็คือเดี๋ยวเบลมาเลี้ยงที่งานเนี่ยที่นั่งกันอยู่เนี่ยร้อยกว่าคนเนี่ยซื้อได้นะเบลมันเหมาร้านแล้ว
เอาเอา
เหมา สงกรานต์เลี้ยงแฟนคลับสงกรานต์
เออเออเออใช่ใช่ใช่
ครับ
ใจบุญใจบุญแต่ทุนกูขาด ทุนกูอย่า
อ่า ในเมื่อมีสัญญาเนี่ยฉันยอมรับเป็นสามีเธอก็ได้ แต่ว่า ไม่ต้องจัดงานแต่งงาน
เพราะ
ไม่ต้องรู้ว่าเพราะอะไร